CATL คือผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีส่วนแบ่งตลาดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็นผู้นำอย่างแท้จริง ธุรกิจหลักคือการออกแบบ ผลิตและจำหน่ายแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และระบบกักเก็บพลังงาน ซึ่งเป็นหัวใจของยานยนต์ไฟฟ้าครับ จุดแข็งและกำไร CATL ได้เปรียบจากขนาดการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้ต้นทุนต่ำ และสามารถทำราคาแข่งขันได้ดี ส่งผลให้กำไรในครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เติบโตขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ความท้าทาย แม้จะเติบโตสูง แต่ CATL ก็เจอกับแรงกดดันเรื่องราคาวัตถุดิบที่ผันผวน และการแข่งขันที่สูงขึ้น กลยุทธ์อนาคต เพื่อรับมือกับสิ่งเหล่านี้ CATL กำลังเร่งขยายโรงงานในยุโรป พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างโซเดียมไอออนแบตเตอรี่ และลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับแบตเตอรี่สำหรับรถที่สามารถเปลี่ยนแทนกันได้ รวมถึงระบบกักเก็บพลังงาน ทั้งหมดนี้ทำให้ CATL ยังคงเป็นหุ้นที่น่าจับตามอง ในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่โลก